เอาละเรื่องไฟไม่ได้เกิดขึ้นแค่บ้านหลังนี้ครับที่ค่าไฟแพงหน่อยนะฮะแต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปกันยายนเตรียมรับมือเลยครับค่าไฟแพงขึ้นแน่ๆครับเมื่อวานนี้กกพเพาะออกมาแล้วนะครับค่าไฟค่า เอฟ ที ที่แปรผันเนี่ยมันแปรผันตามพลังงานที่เอาไปใช้ผลิตไฟฟ้าคือก๊าซธรรมชาติณตอนนี้มันแพงครับ เอฟ ที เพิ่มขึ้นแน่ๆแล้วเดือนกันยายนเนี่ย หกสิบแปดจุดหกหก สตางค์ต่อหน่วยนะครับ คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือว่ากกพเนี่ยเมื่อวานนี้ประชุมพิจารณาข้อสรุปค่าไฟฟ้า เอฟ ที หรือแปรผันอัตโนมัติเนี่ยนะครับเดือนกันยายนถึงธันวาคม ว่าหลังจากเปิดรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนเขามีให้เห็นสามแนวทางว่าจะขึ้นไฟเนี่ยแนวทางแรกขึ้นน้อยหน่อยแนวทางที่สองขึ้นกลางๆแนวทางที่สามขึ้นมากประชาชนเลือกแบบไหนอย่างไรก็เปิดรับฟังตั้งแต่วันที่ สิบสองถึงยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมาข้อสรุปแน่นอนครับประชาชนก็ต้องเลือกขึ้นค่าไฟน้อยไปก่อนแล้วครับ และที่น้อยเนี่ยมันจะปรับเพิ่มขึ้นมา หกสิบแปดจุดหกหก สตางค์ต่อหน่วยครับจากงวดปัจจุบันเนี่ยเราจ่ายค่า เอฟ ที อยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดเจ็ดเจ็ด เท่านั้นนะครับ
ค่ะ
แต่มันจะขึ้นมาอีก หกสิบแปดจุดหกหก สตางค์
โอ้
รวมแล้ว เอฟ ที เกือบบาทนะครับเนี่ยฮะตัวเลขมุมซ้ายบนนะครับ เก้าสิบสามจุดสี่สาม สตางค์ต่อหน่วยครับและพอคิดเป็นค่าไฟนะตอนนี้เราจ่ายกันประมาณสักสี่บาทนะครับ
ค่ะ
ก็เลยค่าไฟใหม่เนี่ยจะเป็น สี่บาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ต่อหน่วยครับ แต่ถ้าไปเลือก option สองมันจะขึ้นเป็น สี่บาทเก้าสิบห้า ถ้าไปเลือก option สามมันจะเป็น ห้าบาทสิบเจ็ด คนก็เลยไปเลือก option แรกไงครับ
อืมใครจะเลือก
แนวทางแรกเลย
option แพงล่ะ
สี่บาทเจ็ดสิบสองสตางค์นะครับ
เออ ค่ะ
และเดี๋ยวกกพเขาจะเปิดแถลงข่าวชี้แจงรายละเอียดในวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้เพื่อยืนยันแนวทางที่ประชาชนให้ข้อมูลแล้วก็เข้ามาให้ความคิดความเห็นกันนะครับ ซึ่งแน่นอนมันกระทบต่อประชาชนน้อยที่สุดอยู่แล้วครับแต่ทราบไหมครับว่าเขาบอกว่ากฟผยังคงแบกรับค่าไฟแทนประชาชนที่ผ่านมาเนี่ย แปดหมื่นสามพัน กว่าล้านบาทแล้วนะครับแต่ถ้าหากคิดต้นทุนเชื้อเพลิงที่แท้จริงแล้วคิดเงินที่ต้องใช้หนี้กฟผด้วยเนี่ยค่า เอฟ ที อาจจะปรับขึ้นไป สองร้อยสามสิบหก สตางค์ต่อหน่วยนะครับ ซึ่งอาจจะทำให้ค่าไฟประชาชนเนี่ยต้องจ่ายถึง หกบาทสิบสอง สตางค์ต่อหน่วยไม่ไหวครับเอาละ
ไม่ไหว
ไม่ว่ากันครับ กันยายนนี้ สี่บาทเจ็ดสิบสอง เจอกันแน่นอนครับ